ครับโอเคก็น้องๆหนูๆสวัสดีนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปยิงเบลนะครับแล้วในการยิงเบลเนี่ยเราต้องมีปืนคาบศิลาด้วยนะไปดูกันเลยคลิปวิดีโอนี้จะเป็นอย่างไรนะต้องข้ามฟากข้ามทวีปข้ามทะเลนะเพื่อไปพบรักกับเจ้าเบลน้อย ซึ่งบอสเบลเนี่ยก็จะอยู่ในทะเลนะน้องๆไม่สามารถว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรไปเพื่อซัดกับมันได้โดยตรงแน่นอนนะครับไม่สามารถใช้วิชากังฟูหรืออะไรได้แล้วนะก็นี่ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:50 นาทีก็อีก10 นาทีเบลจะเกิดซึ่งพี่ๆก็ไม่รู้ว่าพี่จะไปทันไหมก็ไม่รู้จะได้คอนเทนต์ไหมนะวันนี้ก็เศร้าใจอยู่นิดหน่อย รอเพื่อนพี่ออกมาแล้วก็ เดี๋ยวเราไปกันเลยเดี๋ยวตัดภาพไปที่ขึ้นเรือกันเลยดีกว่า นะครับ เจอกันเด็กๆโอเคครับ น้องๆพี่ก็อยู่บนเรือเพื่อนรักแล้วตอนนี้น้องรักเราวันนี้เราจะไปยิงเบลกันเนี่ยในการยิงเบลเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างนะเราต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเราต้องมีเรือใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องมีเรือแล้วก็มี ปืนข้ามหินใช่ไหมปืนข้ามศิลาใช่ไหมปืนข้ามศิลาที่ยิงเข้าไหมวะ
ไม่ต้องมีก็เลยครับไม่จำเป็นครับ
อ้าวจบแล้ว
เพราะว่ายังไงเดี๋ยวผม ก็คือ คนก็คือเขาเยอะมากฮะก็คือเรือกว่าเรือคุณจะเข้าไปใกล้ๆได้ก็คือ
อ้าว <laughs>
ยากครับก็คืออยู่ข้างนอกครับเอาปืนเรือตอกเอาครับ
คุณ หนูๆทั้งหลายก็ลองทำตามดูนะครับก็มันใช้ปืนไม่ได้นะคุณหนูๆนะ แล้ววิชากังฟูอะไรที่หนูๆฝึกคอมโบกันมาก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะต้องเรือเท่านั้น <laughs> ไม่สามารถใช้กังฟูได้แล้วนะกับการยิงเบลเนี่ยการสู้กับเบลเนี่ยบอสเบลเนี่ย ซึ่งถามว่าเบลเนี่ยมันดียังไงก็ถ้าเกิดว่าเรายิงได้แล้วก็จะมีโอกาส drop หัวใจเบลซึ่งก็จะมีราคาสูงมากเลยใช่ไหม ใช่ป่าวะ มีในตลาดซื้อขายใช่ไหม
ใช่ครับ หัวใจเบลไม่มีเอ้าน้องแตงอยู่ไหนอ่ะอ๋อ
อยู่ข้างบนเสากระดงเรือ
หัวใจเบลไม่มีในตลาดซื้อขายหรือเปล่าเอ้ยมีอยู่หรือเปล่า
หั
เพราะว่าเขาเข้าไปใส่ไอ้ช่องตรงกลางของ item
วใจเบลมีนะ 6,000M เลยนะ <laughs> น้องหนูๆ 7,000M เลยนะ 6,900M ก็ถือว่าแพงนะก็ถ้าไม่ใส่เองก็ไปขายได้นะก็ เงินดีมันก็ได้เนี่ยซื้อประดับได้เนี่ย ไม่ธรรมดานะซื้อของบอส IV ใส่ได้นี่ก็ถือว่าแรงตอนนี้ก็ ไปเลยกับตันนะ ก็น่าจะตัดไปอีกทีนึงก็น่าจะอยู่หน้าเบลกันแล้วตอนนี้เราล่องเรือมาหารักสักคนเล่นกันอยู่ก็ไม่มีอะไรแล้ว รออย่างเดียวรอน้องรักขับเรือถึงซึ่งมึงจะทันไหมเนี่ย เบล เดี๋ยวตัดไปอีกทีนึงตอนไปยิงกันเลยแล้วกันมึงงัดทางงัดกันเลย ก็น้องๆเตรียมปืนคาบศิลาไว้นะครับ ก็มีเรื่องจะแนะนำคุณหนูๆทั้งหลายด้วยว่าสมมุติว่าในระยะเวลาที่เรากำลังเดินทางกันไปเนี่ยเราไม่มีอะไรทำเราสามารถซิดเบ็ดได้แล้วถ้าคนไหนเอาเบ็ดมันสามารถซิดเบ็ดได้ ได้ปลาก็ไปขายได้อีกก็ได้เงินไปอีกนะ ก็ส่วนกัปตันเรือส่วนหัวหน้าปาร์ตี้ก็ปล่อยมันขับเรือไปเราก็กินแรงเพื่อนนะ ทำแบบนี้ได้นะคุณหนูๆทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะแต่เพราะว่ามันเป็นเรือคนอื่นนะเราขับไม่ได้ นะขับไม่ได้อยู่แล้ว แนะนำให้ซิดเบ็ดเล่นกันไปไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว ก็สบายๆเอาเบลเกิดแล้วนะฟังจากเสียงเมื่อกี้เบลน่าจะเกิดแล้ว เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่า ถึงไหม จะไปทันหรือเปล่า อุ้ยได้ปลามาด้วยนี่ เขาบอกว่าตกปลาในทะเลเนี่ยน่าจะได้ของดีใช่ไหมน้องรัก
ใช่ครับ
ได้ปลาดี
มันแล้วแต่ที่ครับ
อ๋อแล้วแต่ที่เขาบอกว่าแนะนำให้ไปตกตรงนกนางนวลบินไปบินมาเยอะๆตรงนั้นก็จะมีปลาเยอะนะ ซิดเบ็ดไปอีกรอบหนึ่งอ่ะไม่มีอะไรทำ วันนี้เราก็สบายๆไปวิชากังฟูนี่ใช้ไม่ได้ วันนี้ก็ต้องลูกปืนล้วนๆอ่ะน้องรักมึงขับไปไหนเนี่ย
ก็ตรงนี่ไง
อ๋อถูกแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่ลืมบอกน้องๆไปก็คือการที่เราจะมาเบลได้นี่เราต้องอาศัยเข็มทิศนะเข็มทิศนี่มีความจำเป็นมากในการที่เราจะมาตีเบลเพราะว่าพอขับเข้ามาในกลางทะเลลึกๆแล้วเนี่ยเราจะมองไม่เห็นว่าเราอยู่ตรงไหนใช่ไหมน้องรัก ก็ต้องอาศัยว่าหันหน้าเอานะน้องๆสำหรับคุณหนูๆคนไหนที่อยากมาทะเลอย่างแบบมาครั้งแรกเหมือนของพี่เนี่ยของพี่ยังไม่เปิดแมปเลยนะทะเลนะนี่ก็มากับน้องรักครั้งแรกก็ต้องมีเข็มทิศอย่างน้อยมาสักหนึ่งอันส่วนใครที่มีเข็มทิศถาวรแล้วก็ ขออนุญาตหมั่นไส้ไปทีนึงแล้วก็ดีใจด้วยนะที่มีเข็มทิศถาวรแต่คือพวกพี่ไม่มีไงก็หาอาศัยหันหน้าเอาตอนที่เราอยู่ตรงไหนในโศกโลกทะเลเราก็ไม่รู้แล้ว นะดังนั้นก็ คำทางนะ ก็กัปตันเรือเคยมาก็ต้องอาศัยให้เขาคำทางเอาแหละ ก็
ไม่รู้เดาเอาอ่ะจำไม่ได้
อุ้ยแนะนำไอ้เหี้ยกูตกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงอย่าดิ้นเยอะไอ้สัตว์
แนะนำน้องๆสำหรับทุกคนที่ ไปเลย สำหรับน้องๆทุกคนที่ไม่เคยมาก็ต้องให้คนที่เขาเคยมาแล้ว พามาด้วยนะจะมาเอง ไม่ไหว อาจจะไม่ไหวก็ได้อาจจะเฟี้ยวไป ดังนั้นก็ ให้คนอื่นมาพามาด้วยนะฮะใครมีกิวมีเรือกิวก็พากันมาตีได้นะสนุกสนาน แล้วก็ถ้าเกิดว่า drop หัวใจนี่ก็แพงน่าดูเลยนะพอๆกันกับหัวใจกามอสเลยก็ว่าได้ซึ่งดีมาก โอเค
ไม่ใช่กูเลยแล้วบอก
เฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ มึงมีเข็มทิศไหมเปิดดิ
ไม่มีป่ะเพื่อนจบแล้วไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะ
เอาละโอเคน้องๆตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วก็คือว่า เราไม่สามารถเข้าใกล้เบลได้เนื่องจากมันคำรามแล้ว เรือเราพัดกลับมาถึงนี่เลยแล้วเรือน้องรักนี่คือเปราะบางมาก เพราะว่าไม่สามารถเข้าไปถึงเบลได้เย้ยเอ้ย วันนี้จะ fail ไหมเนี่ยจะ fail ก็ได้นะถ้า fail เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันเลย ก็รอดูแต่ถ้าได้ยิงก็จะ ตอกสักนัดสองนัดดูเดี๋ยวจะอัดมาฝากคุณหนูๆทั้งหลายนะคุณหนูๆทางบ้านก็เตรียมดูได้นะ โอเคคุณหนูๆตอนนี้เราพบปัญหาใหญ่แล้วใช่ไหมน้องรักมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ใช่ครับเราสัวครับ
เราหลงทางครับ ใช่ครับเราซิดขอโทษทีนะครับซิดเบ็ดเพลินก็เลยโอ้ไอ้เหี้ยจะไปทันเบลปะเนี่ยเผื่อขับวนแล้วก็อ้อมไปอ้อมมากลับมาตรงนี้เลย สวยแล้วสิ ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วทีนี้ไม่รู้จะไปทันเบลไหมแต่ก็ว่าน่าจะทันนะ น่าจะทันนะอย่างน้อยไปเจอหน้าเบลหน่อยก็ยังดีนะไปสวัสดีเขาหน่อย ก็ยังดีที่ก็เรือโจรสลัดดีกว่ามึงแล้วกันนะโจรสลัด ก็ ภาวนาว่าให้ไปทัน ภาวนามากๆเลยภาวนาเป็นอย่างยิ่งเลยว่าจะไปทันเบลนะวันนี้ ก็ อยากให้คุณหนูทั้งหลายที่ยังเข้ามาเล่นใหม่แล้วก็อยู่บนแผ่นดินใหญ่ไม่รู้เรื่องอะไร ได้เจอหน้าเบลด้วยกันวันนี้เพราะพี่ก็มาเบลครั้งแรกเหมือนกันนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมไม่รู้ว่าจะเจอไหมเบลเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงว่ามันน่ารักแค่ไหนวะ ตรงไปรักตรงไป โอเคเพื่อน เดี๋ยวถ้าไปถึงเบลเดี๋ยวตัดจริงแล้วอันนี้ต้องเจอเบลแล้วนะถ้าไม่เจอก็คือปิดคลิปแม่งเลยกูแอบปิดคลิปแม่งเลยนะว่าไม่มีอะไรแล้ว ครับก็สรุปคลิปเลยนะครับวันนี้
ก็มาถึงแล้ว
ใช่ก็มาถึงแล้วแต่ว่า มันหายไปแล้วอ่ะมันว่างเปล่าอ่ะรักมันไปไหนวะ ฮะ
มันเรามาไม่ทันไง
ลงมาไม่ทันเหี้ย จบแล้วกลับกันดีกว่าไม่ได้อะไรเลยวันนี้โอ้แห้งมาเบลครั้งแรกก็แห้งแล้วกูจบแล้ว บาย ก็สำหรับวันนี้นะครับคุณหนูทั้งหลาย ก็เราทำอะไรไม่สำเร็จเลยนะครับก็วันนี้พูดตรงเลยว่าก็คอนเทนต์ไม่สำเร็จ นะไม่ได้เรื่องอะไรเลยวันนี้ไปเบลก็ไปไม่เจอ ตายหาก่อน เปลืองน้ำมันเรือน้องรักเล่นเลยวันนี้ เสียใจด้วยนะน้องรักไม่ได้ตีเบลในสัปดาห์นี้ก็ บ๊ายบายทุกคนนะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ แล้วแต่ศรัทธาเหมือนเดิมแล้วแต่ศรัทธาไม่เคยบังคับใครอยู่แล้วช่องนี้ไม่เคยบังคับใครอยากทำอะไรกันก็ทำแล้วแต่ศรัทธาเลยอยากกดแล้วก็กดไม่กดก็เรื่องของพวกมึงนะไม่ได้งออยู่แล้วสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกัน หัวร้อน